คืนนี้ ก่อนจะหลับตา ขอเชิญชวนทุกท่าน มาร่วมฟังธรรมะก่อนนอน เพื่อชำระใจ ให้ใสสะอาดจากความเหนื่อยล้า เพื่อสะสมบุญ ด้วยการระลึกถึงธรรมะก่อนหลับ เพื่อฝึกสติ ฝึกสมาธิให้ใจสงบ ไม่ฟุ้งซ่านในยามค่ำคืน เพราะแม้เพียงการฟังธรรม ด้วยใจที่ตั้งมั่น ก็ถือเป็นบุญใหญ่ เป็นการเติมแสงสว่างให้ชีวิต และเป็นหนทางให้จิตเข้าสู่ความสงบสุขแท้จริง คืนนี้ขอให้ธรรมะเป็นเพื่อนปลอบโยนใจ เป็นแรงบุญนำพาคุณสู่ความหลับอันเป็นสุข และตื่นขึ้นมาพร้อมกับจิตใจ ที่เบิกบาน มีพลังแห่งสติในทุกเช้า มาฟังธรรมะก่อนนอนด้วยกันนะครับ ได้ทั้งบุญ ได้ทั้งความสงบใจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุขในธรรม วันนี้เราขอเชิญทุกท่านมารับฟังนิทานธรรมะสมัยใหม่ ในหัวข้อ รักลูกให้ถูกทาง อย่าสปอยลูกจนกลายเป็นบ่วง เรื่องราวของครอบครัวเศรษฐีที่มอบทุกอย่างให้ลูก แต่ลืมสิ่งสำคัญที่สุด นั่นคือการสอนให้รู้จักชีวิตจริง ครอบครัวที่มีทุกอย่างยกเว้นสติ คุณวิชัยและภรรยาคุณนีรา เป็นเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชื่อดัง มีห้างโครงการคอนโด และโรงแรมระดับ 5 ดาวหลายแห่ง ทั้งคู่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุอย่างน้อย และตั้งใจไว้ว่า ลูกของเราจะไม่ลำบากเหมือนเราอีกเด็ดขาด เมื่อคลอดลูกชายคนแรก น้องเซน ทั้งคู่แทบจะหยุดทำงานเพื่อเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง แต่เป็นการเลี้ยงที่ให้ทุกอย่างที่ลูกอยากได้ ตั้งแต่ของเล่นราคาแพงที่สุด เสื้อผ้าดีที่สุด โรงเรียนอินเตอร์ ครูพิเศษเฉพาะทาง ขออะไรก็ได้หมด ไม่มีคำว่าพอ ไม่มีคำว่าไม่ คุณวิชัยมักพูดว่า ลูกยังเด็กจะดุไปทำไม เดี๋ยวเสียใจเปล่าๆ เดี๋ยวโตค่อยรู้เอง เด็กที่ไม่เคยได้ยินคำว่าไม่ เซนเติบโตขึ้นมาท่ามกลางความสมบูรณ์แบบทุกด้าน มีพี่เลี้ยง3 คน มีรถรับส่งส่วนตัว เวลาอยู่โรงเรียน ถ้าครูตำหนิเล็กน้อย พ่อแม่จะเข้าไปว่าโรงเรียนทันที ถ้าเพื่อนมีของเล่นที่เซนไม่มี พ่อแม่จะสั่งซื้อให้ทันทีวันรุ่งขึ้น จนกระทั่งอายุ 13 ปี เซนเริ่มมีปัญหาเรื่องพฤติกรรมในโรงเรียน ด่าครู กลั่นแกล้งเพื่อน ปาโทรศัพท์ใส่คนอื่น และเมื่อโรงเรียนเรียกผู้ปกครอง คุณวิชัยกลับต่อว่าโรงเรียนว่าทำไมไม่ดูแลลูกผมให้ดีกว่านี้ เซนเริ่มเรียนรู้ว่า ไม่ว่าเขาทำอะไร พ่อแม่จะจัดการให้เสมอ วันที่ทุกอย่างไม่ได้อย่างใจ เมื่อเซนอายุ 17 ปี เขาเริ่มสอบเข้ามหาวิทยาลัย พ่อแม่จ้างติวเตอร์แพงที่สุด ทีมโค้ชส่วนตัว แต่เซนไม่สนใจไม่ตั้งใจอ่านหนังสือ เขาบอกกับเพื่อนว่า ไม่ติดก็ไม่เป็นไร พ่อกูซื้อได้หมด และเมื่อเขาสอบไม่ติดจริง ๆ คุณวิชัยพยายามใช้เงิน เพื่อให้เขาได้เข้า แต่มหาวิทยาลัยปฏิเสธ เซน เริ่มโวยวาย หงุดหงิด และโทษทุกคน เพราะครูติวไม่เก่ง เพราะมหาลัยโง่ที่ไม่รับกู เขาไม่เคยโทษตัวเอง เพราะไม่มีใครสอนให้เขารับผิด เมื่อเซนอายุ 25 ปี คุณวิชัยกับคุณนีราเสียชีวิตกระทันหันจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ กิจการทั้งหมดตกเป็นของเซน แต่เซนไม่เคยแม้แต่เข้าออฟฟิศ ไม่เคยรู้บัญชี ไม่เคยคุยกับลูกน้อง ไม่เคยคิดเอง เขาไว้ใจผู้จัดการคนหนึ่งอย่างมาก แต่กลับถูกโกงครั้งใหญ่ เงินหายไปหลายร้อยล้าน เซนเริ่มตัดสินใจผิดซ้ำๆ จนลูกค้าเลิกจ้าง นักลงทุนถอนตัว จากคฤหาสน์หรู เขาต้องขายกิจการทุกอย่างเพื่อจ่ายหนี้ ในที่สุด เขาย้ายมาอยู่บ้านหลังเล็กในชานเมือง ใช้เงินก้อนสุดท้ายที่เหลือจากการขายคฤหาสน์เพื่ออยู่แบบเงียบๆ ไม่พบปะผู้คน วันหนึ่ง ในยามเย็น เซนเดินผ่านวัดใกล้บ้าน เห็นพระรูปหนึ่งกวาดลานด้วยความสงบ สายตาเขาหยุดมอง และน้ำตาก็ไหลลงมาช้าๆ หลวงพ่อหันมายิ้มและถามเบาๆ โยมเหนื่อยเหรอ เซนนั่งลงทันทีและพรั่งพรูเรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่ความมั่งคั่งที่เคยมี จนถึงความล้มเหลวที่ไม่เคยคิดว่าจะเจอ เขาบอกว่า ผมไม่ได้ขี้เกียจ แต่ผมไม่เคยรู้ว่าโลกจริงมันต้องล้มได้ด้วย หลวงพ่อฟังเงียบๆแล้วพูดเพียงว่า ต้นไม้ที่ไม่เคยถูกลมพัดแรง ก็ไม่เคยแข็งแรง โยมพ่อกับโยมแม่ให้ทุกอย่างแก่โยม ยกเว้นสิ่งเดียว คือบทเรียนจากความผิดพลาด เซนนิ่งไป และวันนั้นเขาเริ่มกวาดลานวัดเป็นครั้งแรก เริ่มใช้แรงตัวเองเป็นครั้งแรก และเริ่มน้อมรับความจริงเป็นครั้งแรกในชีวิต เซนไม่ได้ร่ำรวยอีกต่อไป แต่เขาเริ่มใช้ชีวิตอย่างพอเพียง รับจ้างช่วยงานวัด ช่วยร้านขายของใกล้บ้าน เรียนรู้การจัดการเงินแบบเรียบง่าย และเริ่มสอนเด็กๆ เรื่องการยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง เขามีความสุขมากกว่าตอนนั่งอยู่ในบ้าน200 ล้าน เพราะตอนนี้เขารู้แล้วว่า โลกนี้ไม่ใช่สิ่งที่ควบคุมได้ด้วยเงิน แต่ควบคุมได้ด้วยปัญญา ความรักที่ถูกต้องไม่ใช่การกันลูกจากความยากลำบาก แต่คือการให้ลูกได้เรียนรู้ความจริง สอนเขาให้รู้จักคำว่าผิด ล้มเหลว เสียใจ เพราะนั่นคือสิ่งที่ชีวิตจริงมีแน่นอน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บิดามารดา เป็นครูคนแรกของลูก ถ้าไม่สอนสิ่งที่ถูก ก็ไม่มีใครสอนได้อีก ธรรมะตอนนี้อาจไม่ได้สอนวิธีเลี้ยงลูกให้เก่ง แต่สอนวิธีรักลูกอย่างมีปัญญา อย่ามองเพียงว่าลูกจะรักเราไหม แต่จงมองว่าเราสร้างลูกให้รักตัวเองได้หรือยัง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของรายการ สุขในธรรม ธรรมะที่พาใจเราสงบและเห็นความจริงของชีวิต สวัสดีครับ